ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเรื่องสุดท้ายของฟิสิกส์อะตอมนะครับที่มีชื่อว่ากลศาสตร์ควอนตัมครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็คือเป็นการนำเอาความรู้นะครับที่เราเรียนมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ พัฒนาการต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนนำมาสู่การ คิดค้นนะครับนำมาสู่การค้นพบเรื่องใหม่ๆต่างๆนะครับจนนำมาสู่เรื่องกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ หลังจากที่เดอบรอยนะครับได้เสนอสมมุติฐานที่ว่าอนุภาคก็สามารถแสดงสมบัติของคลื่นได้ ดังนั้นนักฟิสิกส์หลายคนจึงพยายามใช้สมมุติฐานนี้สร้างทฤษฎีนะครับเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ต่างๆในอะตอมนะครับจนกระทั่งมีการศึกษาวิชากลศาสตร์ควอนตัมนะครับ ทำให้มีการศึกษาธรรมชาติในระดับอะตอมได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นกลศาสตร์ควอนตัมนะครับก็เลยเป็นศาสตร์หรือวิชาที่ศึกษาธรรมชาติในระดับอะตอมได้อย่างกว้างขวาง โดยมีพื้นฐานจากทวิภาวะของคลื่นและอนุภาค อาจกล่าวได้ว่ากลศาสตร์ควอนตัมเป็นศาสตร์ที่เน้นอธิบายพฤติกรรมของอนุภาคขนาดเล็ก ซึ่งต่างจากกลศาสตร์อื่นๆที่นักเรียนเคยเรียนกันมาในตอนม.4 และม.5 นะครับ ต่อมาครับในการพัฒนาศาสตร์ควอนตัมนะครับเริ่มจากเชอริงเจอร์นะครับในปีพ.ศ. 2430 ถึง 2504 นะครับ นักฟิสิกส์ชาวออสเตรียนะครับได้ศึกษาสมมติฐานของเดอบรอยและวิเคราะห์ว่าเนื่องจากอิเล็กตรอนเป็นอนุภาคแต่สามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้ ดังนั้นสมการการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนควรคล้ายกับสมการของคลื่น เขาจึงได้สร้างสมการนะครับคลื่นของอิเล็กตรอนขึ้นในปีพ.ศ. 2468 เราเรียกว่าสมการเชอริงเจอร์นะครับ สมการเชอริงเจอร์นะครับเป็นสมการที่ว่ามีลักษณะของแบบฟอร์มที่แตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับความยากความง่ายหรือรูปแบบการสอนของคุณครูแต่ละท่านนะครับแต่สุดท้ายนะครับสมการทั้งหมดก็อธิบายเรื่องเดียวกันนะครับ นี่คือตัวอย่างของสมการเชอริงเจอร์นะครับมันเป็นตัวของฟังก์ชันของคลื่นนะครับจากการค้นพบสมการเชอริงเจอร์นะครับทำให้เอริช เชอริงเจอร์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์นะครับ โดยนะครับ เขาแทนอิเล็กตรอนด้วยกลุ่มของคลื่นซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วกลุ่มที่เท่ากับความเร็วของอนุภาคนะครับนี่คือหน้าตาของเชอริงเจอร์นะครับ ดังนั้นหากศึกษาและ พิจารณานะครับกลศาสตร์ควอนตัมจะพบว่ากลศาสตร์ควอนตัมจะบอกถึงความน่าจะเป็นในการพบอนุภาคในรูปของกลุ่มคลื่นณตำแหน่งและเวลาหนึ่งๆเท่านั้นนะครับซึ่งแตกต่างจากกลศาสตร์ของนิวตันนะครับหรือกลศาสตร์ในแบบดั้งเดิมนะครับที่บอกว่า เราสามารถพบอนุภาคได้อย่างแน่ชัดนะครับ แต่คราวนี้นะครับ กลศาสตร์ควอนตัมนะครับเป็นทฤษฎีที่ประสบความสำเร็จในการอธิบายอะตอมไฮโดรเจน การแก้สมการเชอริงเจอร์ให้ผลลัพธ์ที่แสดงให้เห็นความไม่ต่อเนื่องของพลังงาน และโมเมนตัมเชิงมุมของอิเล็กตรอน ซึ่งตรงกับสมมุติฐานในทฤษฎีอะตอมของโบร์นะครับ นอกจากนั้นกลศาสตร์ควอนตัมยังสามารถคำนวณระดับพลังงานชั้นต่างๆของอะตอม ที่มีอิเล็กตรอนมากกว่า 1 ตัวขึ้นไปได้ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่ากลศาสตร์ควอนตัมสามารถอธิบายอะตอมได้กว้างขวางกว่า และดีกว่าทฤษฎีอะตอมของโบร์อย่างมากนะครับ ดังนั้นทฤษฎีนี้นะครับจึงเป็นที่ยอมรับกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่ถามว่าในอนาคตจะมีคนมาคิดค้นหรือพัฒนาหรือศึกษาเพิ่มเติม และมีการหักล้างกับตัวของ กลศาสตร์ควอนตัมได้อีกไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ดังนั้นในปีพ.ศ. 2470 นะครับไฮเซนเบิร์กนะครับได้เสนอหลักความไม่แน่นอนครับ หลักความไม่แน่นอนนะครับ ไว้ว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ตำแหน่งและความเร็วของอนุภาคในเวลาเดียวกันได้อย่างแม่นยำนะครับถ้าต้องการรู้ตำแหน่งของอนุภาคเราต้องให้อนุภาคหยุด แต่ถ้าเราต้องการรู้ความเร็วของอนุภาคแสดงว่าอนุภาคต้องมีการเคลื่อนที่ ดังนั้นเราจะไม่สามารถรู้ตำแหน่งหรือโมเมนตัมของอนุภาคได้อย่างชัดเจนพร้อมกันนะครับนี่คือสิ่งที่ไฮเซนเบิร์กได้นำเสนอมานะครับดังนั้นนะครับจากความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กจะเห็นได้ว่าในการวัดปริมาณใดๆจะมีความไม่แน่นอนปรากฏอยู่เสมอโดยธรรมชาตินะครับนอกเหนือจากความไม่แน่นอนที่เกิดจากผู้วัดเครื่องมือหรือวิธีการวัดนะครับหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กที่กล่าวถึงความไม่แน่นอนของตำแหน่งและความไม่แน่นอนของโมเมนตัมสามารถเขียนสมการหรือเขียนแสดงความสัมพันธ์ได้ดังนี้ครับ ตัวของ เดลต้า x คูณกับเดลต้า p มากกว่าเท่ากับ h bar ส่วน2นะครับนี่คือสมการ ในรูปของความสัมพันธ์ของหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กนะครับ ดังนั้นนะครับเดลต้า x คูณกับเดลต้า p มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ h bar ส่วน2นะครับโดยเขาบอกว่าเดลต้า x คือความไม่แน่นอนของตำแหน่งมีหน่วยเป็นเมตรเดลต้า p คือความไม่แน่นอนของโมเมนตัมมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีส่วน h bar คือค่าคงตัวมูลฐานมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของค่าคงตัวของพลังค์กับ2พายนั่นก็คือ h bar มีค่าเท่ากับ h ส่วน2พายนะครับหรือค่าคงตัวของพลังค์ส่วนด้วย2พายนั่นเองครับ ดังนั้นนี่คือหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กครับดังนั้นหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กจากตัวที่ความสัมพันธ์ดังกล่าวนะครับแสดงขอบเขตจำกัดของการวัดในธรรมชาติถึงแม้ว่าเราจะทำการวัดตำแหน่งของโมเมนตัมของอนุภาค อย่างสมบูรณ์ที่สุดแต่ยังคงมีความไม่แน่นอนเสมอ โดยผลคูณความไม่แน่นอนของตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาค จะมีค่าอย่างน้อยเท่ากับหรือมากกว่า h bar ส่วน 2 หรือเท่ากับ h ส่วน4พายเสมอ ดังนั้นหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กนอกจากจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาวิชากลศาสตร์ควอนตัมแล้ว ยังสามารถทำได้นะครับให้เราเข้าใจธรรมชาติได้มากขึ้น โดยแสดงให้เห็นเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีความน่าจะเป็น หรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นในรูปของสถิติทางคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ ดังนั้นเราลองมาดูตัวอย่างที่ 40 ครับ อนุภาคแอลฟามวล 6.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 4 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาที ถ้าความไม่แน่นอนในการวัดอัตราเร็วเป็น 0.5 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาที ความไม่แน่นอนของตำแหน่งอนุภาคแอลฟาจะเป็นเท่าใดนะครับ เมื่อกำหนดให้มวลของอนุภาคคงที่นะครับอันนี้ มวล ตรงนี้ก็คือตัว m นะครับ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วนะครับ4คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาที ถ้าความไม่แน่นอนในการวัดอัตราเร็วเป็น 0.5 นะครับอันนี้ ตัวของอะไรเอ่ย คิดว่า เดลต้า v นะครับ ความไม่แน่นอนของตำแหน่งอนุภาคแอลฟาจะเป็นเท่าไหร่ ความไม่แน่นอนของอนุภาคแอลฟาก็คือ เดลต้า x นะครับ ดังนั้นจากสมการไม่ใช่จากความสัมพันธ์นะครับ จากเดลต้า x คูณกับเดลต้า p มากกว่าหรือเท่ากับ h bar ส่วน2นะครับ โดยมันบอกว่าเดลต้า p นะครับ เดลต้า p เท่ากับ m คูณกับเดลต้า v ครับ มากกว่าเท่ากับนะครับ h bar ส่วน2หลังจากนั้นทำการแทนค่าครับ เดลต้า x ติดไว้ 6.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 กิโลกรัม เดลต้า v ก็คือ 0.5 คูณ 10 กำลัง 6 นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นมากกว่าเท่ากับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ส่วนกับเท่าไหร่เอ่ย 4 พายนะครับ 4 พาย หลังจากนั้นเราทำการเอาที่ครูไฮไลท์สีเหลืองนี้นะครับ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ดังนั้นเดลต้า x ของเรานะครับ หรือความไม่แน่นอนของตำแหน่งอนุภาคแอลฟามีค่ามากกว่าเท่ากับนะครับ 1.57 นะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 เมตรนั่นเองนี่คือคำตอบครับ ดังนั้นลองไป คำนวณกันดูนะว่าตรงกันไหมนะครับ ต่อมาครับตัวอย่างที่ 41 ครับ ลูกกระสุนมวล 0.04 กิโลกรัมนะครับ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 1,000 เมตรต่อวินาที ความไม่แน่นอนในการวัดตำแหน่งเป็น 2 มิลลิเมตรนะครับ มีความไม่แน่นอนในการวัดโมเมนตัมมีค่าเท่าไหร่ ก็คือหาตัวอะไรเอ่ย หาตัวเดลต้า P นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูความสัมพันธ์กันนะครับ จากเดลต้า x เดลต้า p มากกว่าเท่ากับ h bar ส่วน2ดังนั้นจัดรูปใหม่ครับ h bar ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย h ส่วน4พายนะครับหลังจากนั้นทำการแทนค่าครับก่อนแทนค่าเราต้องการหาเดลต้า p ดังนั้นตัวของเดลต้า x ย้ายจากคูณอยู่ย้ายลงไปหารนะครับดังนั้น 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ส่วนกับ4พายเดลต้า x เดลต้า x คือเท่าไหร่เอ่ยเดลต้า x ก็คือ 2 มิลลิเมตรนะครับก็คือความไม่แน่นอนในตำแหน่งนะครับมิลลิลบ3ดังนั้นเดลต้า p ของเรามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ 2.64 คูณ 10 ยกกำลังลบ 32 กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีนี่คือคำตอบครับ มันถามหาความไม่แน่นอนในการวัดโมเมนตัมนะครับนี่คือคำตอบทำไมมันไม่ไปอ่ะ ทำไมมันไม่ไปเอ่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับต่อมาครับ ตัวอย่างที่42ครับ ตัวอย่างที่42มันบอกว่าอิเล็กตรอนตัวหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วนะครับ280 เมตรต่อวินาทีนี้คือตัวแปร v ครับ วัดความแม่นยำร้อยละ 0.02 นะครับร้อยละความแม่นยำ 0.02 เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคือตัวแปรอะไรนะครับจงหาความไม่แน่นอนนะครับในการบอกตำแหน่งบอกตำแหน่งแสดงว่ามันถามหาตัว เดลต้า x นะครับ ดังนั้นจากเดลต้า x คูณเดลต้า p มากกว่าเท่ากับ h bar ส่วน2นะครับคืออะไรต่อ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับดังนั้นข้อนี้ เราทำการพิจารณาครับเดลต้า x นะครับมากกว่าเท่ากับ h ส่วน4พายเดลต้า p ครับติดเป็นสมการที่ 1 ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเดลต้า p มันจะเยอะเดลต้า p นะครับก็จาก อะไรเอ่ย เดลต้า P เท่ากับ m เดลต้า V หลังจากนั้นข้อนี้ขออภัยครับ ตรงนี้เป็น m คูณ v ดังนั้นเดลต้า P เท่ากับ m ของเราคือเท่าไหร่เอ่ย อิเล็กตรอนคือ 9.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 31 V เป็นเท่าไหร่เอ่ย 280 ดังนั้นเดลต้า P ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 2.55 คูณ 10 ยกกำลังลบ 28 ครับ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที แต่คราวนี้จากเดลต้า P เท่ากับร้อยละความแม่นยำความแม่นยำร้อยละความแม่นยำนั่นแหละ เราต้องเอาตัวที่เขากำหนดมา 2.55 คูณ 10 ยกกำลังลบ 28 นะครับ คูณกับ 0.02 หารกับ 100 ก่อนนะครับ จึงจะเอาไปแทนค่าในสมการ 1 ดังนั้นพอกดเครื่องคิดเลขออกมาปุ๊บจะอยู่ที่ 5.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 32 ครับ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที หลังจากนั้นแหละเราก็ค่อยเอามาแทนใน 1 ดังนั้นจะได้นะครับเดลต้า x มากกว่าเท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ส่วนกับ 4 พาย คูณกับเดลต้า P เดลต้า P ของเราคือเท่าไหร่เอ่ย 5.1 นะครับ 5.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 32 ดังนั้นเดลต้า x มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 0.103 นะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 ดังนั้นเดลต้า x เท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1.03 นะครับ คูณ 10 กำลัง 3 คือมิลลิเมตรนั่นเองครับนี่คือคำตอบครับนี่คือสิ่งที่ได้นะครับต่อไปครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 42 ครับ42 เมื่อกี้ไปแล้ว ต่อไปครับ ตัวอย่างที่ 43 ครับ ตัวอย่างที่ 43 มันบอกว่าภายในปอดมีถุงลมขนาดเล็กนะครับจำนวนมาก แต่ละถุงมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.250 มิลลิเมตร ถ้าประมาณว่าอนุภาคของออกซิเจนมีมวลเท่ากับ 5.3 คูณ 10 กำลังลบ 26 กิโลกรัม จงประมาณว่าค่าความไม่แน่นอนของความเร็วของแก๊สออกซิเจนมีค่าประมาณเท่าไหร่ครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จากสมการเลยครับ จากเดลต้า x เดลต้า p มากกว่าเท่ากับ h bar ส่วน 2จัดรูปใหม่ครับเดลต้า x เดลต้า p มากกว่าเท่ากับ h ส่วน 4 พาย แต่คราวนี้ข้อนี้โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย ความไม่แน่นอนของความเร็ว ความไม่แน่นอนของความเร็วคือถามหาตัวอะไรเอ่ย ถามหาตัวของ เดลต้า v หลังจากนั้นข้อนี้ทำไงเอ่ย เรามาดูครับ ข้อนี้นะครับก็เป็นเดลต้า x คูณกับ m เดลต้า v มากกว่าเท่ากับ h ส่วน4พายครับ ข้อนี้ถามหาตัวเดลต้า v หลังจากนั้นเราก็ได้เป็นตัวเดลต้า v มากกว่าเท่ากับ h ส่วนกับเท่าไหร่เอ่ย4พาย m เดลต้า x ครับ ดังนั้นทำการแทนค่าครับเดลต้า v มากกว่าเท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ส่วนกับ4พาย m ของเราเป็นเท่าไหร่เอ่ย มวลคือ 5.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 26 เดลต้า x ก็คือมีค่าเท่าไหร่เอ่ย เดลต้า x 0.25 มิลลิคือ 10 กำลังลบ 3 นั่นเองครับ ดังนั้นเดลต้า v มากกว่าหรือเท่ากับ 3.979 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 เมตรต่อวินาทีนี่คือคำตอบครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับว่าตรงกันไหมนะครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่ 42 และเมื่อกี้43 ก็ทำไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ 44 ครับ 44 โจทย์บอกว่าหากอนุภาคแอลฟามีมวลคงตัว 6.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 7.5 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาที ถ้าความไม่แน่นอนของอัตราเร็วเป็น 0.2 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาที ความไม่แน่นอนของตำแหน่ง มีค่าเท่าไหร่ ความไม่แน่นอนของตำแหน่งแสดงว่าทำหาตัวอะไรเอ่ย เดลต้า x นะครับ ดังนั้นจาก เดลต้า x คูณเดลต้า p มากกว่าเท่ากับ h bar ส่วน 2 ดังนั้นเดลต้า x คูณเดลต้า p มากกว่าเท่ากับ h ส่วน4พายครับ ดังนั้นข้อนี้ทำไงต่อเอ่ย ข้อนี้เดลต้า x เขาไม่ได้ให้ตัวเดลต้า p มา แต่เราต้องเปลี่ยนเป็น m เดลต้า v มากกว่าเท่ากับ h ส่วน4พาย หลังจากนั้นเราต้องการหาเดลต้า x เราก็ต้องย้ายตัวทั้งหมดไปจากคูณอยู่ย้ายลงไปหารเป็น4พาย m เดลต้า v ดังนั้นเดลต้า x มากกว่าเท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ส่วนกับ4พาย m ของเราคือเท่าไหร่เอ่ย มวลคือ 6.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 กิโลกรัม m เดลต้า v เดลต้า v ของเราควรจะใช้เท่าไหร่เอ่ย 7.5 หรือ 0.2 คำตอบก็คือเราต้องใช้ตัวความไม่แน่นอนก็คือ 0.2 นั่นเองครับ 0.2 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาที ดังนั้นกดเครื่องคิดเลขออกมาทั้งหมดเดลต้า x นะครับมากกว่าเท่ากับ 3.93 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 เมตรนั่นเองครับนี่คือคำตอบครับ ดังนั้นลองกดเครื่องคิดเลขดูนะ ลองคำนวณดูว่าค่าตรงกันหรือไม่นะครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่ 45 ครับ ตัวอย่างที่ 45 มันบอกว่าถ้าอิเล็กตรอนนะครับติดอยู่ในกล่องนะครับกว้าง2คูณ10กำลังลบ10 เมตรนะครับความไม่แน่นอนในการวัดความเร็วของอิเล็กตรอนมีค่าเท่าไหร่นะครับก็จากความสัมพันธ์เดลต้า x คูณเดลต้า p มากกว่าเท่ากับ h bar ส่วน2นะครับ ดังนั้นเดลต้า ขออภัยครับเดลต้า x นะครับ แล้วก็ข้อนี้ ความไม่แน่นอนของอะไรเอ่ยของความเร็วแสดงว่ามันถามหาตัวเดลต้า v ดังนั้นจัดรูปใหม่เป็น m เดลต้า v มากกว่าเท่ากับ h ส่วน4พาย ดังนั้นเดลต้า v มากกว่าเท่ากับ h ส่วน4พายนะครับ m เดลต้า x ดังนั้นเดลต้า v ของเรามากกว่าเท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 นะครับส่วนด้วย4พาย แล้วก็คูณกับมวลของอิเล็กตรอนมวลของอิเล็กตรอนเท่าไหร่เอ่ย 9.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 31 กิโลกรัมนะครับแล้วก็เดลต้า x คือ2คูณ 10 กำลัง ลบ 10 เมตร หลังจากนั้นนะครับ เดลต้า v ของเรามากกว่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 2.9 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 5 เมตรต่อวินาทีนี้คือคำตอบครับ ลองไปดูนะว่าคำตอบตรงหรือไม่นะครับอันนี้คือคำตอบ ต่อมานะครับโครงสร้างอะตอมตามแนวคิดกลศาสตร์ควอนตัมมันบอกว่าตามหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กเราไม่สามารถระบุตำแหน่งนะครับไม่สามารถระบุว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสของอะตอมนั้นขึ้นอยู่กับที่ใดได้แน่นอนหรือเคลื่อนที่ในลักษณะใดได้อีกต่อไปนั่นหมายความว่าเราจะบอกได้เพียงโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนณตำแหน่งต่างๆว่าเป็นเท่าใด โดย พฤติกรรมต่างๆของอิเล็กตรอนในอะตอมจะหาได้จากการคำนวณสมการของคลื่นเชอริงเจอร์ซึ่งให้คำตอบที่สมบูรณ์กว่าทฤษฎีอะตอมของโบร์ทำให้มีการจินตนาการภาพโอกาสการค้นพบอิเล็กตรอนรอบอะตอมนะครับเหมือนกลุ่มหมอกห่อหุ้มนิวเคลียสอยู่หากโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนที่ใดมากที่นั้นจะมีกลุ่มหมอกที่หนาแน่นให้เรานึกถึงเวลาเรามี หลอดไฟ1หลอด หลอดกลมๆ1หลอดแล้วคราวนี้ติดไว้หลังบ้านแล้วมีแมงเม่าบินรอบแสดงว่าถ้าอยู่ใกล้ภายในแสดงว่าเราจะมีโอกาสพบอิเล็กตรอนได้มากเพราะว่ามันมีตัวแมงเม่าที่บินเข้าไปอยู่บริเวณด้านในหลอดไฟ ใกล้หลอดไฟเยอะ แสดงว่าบริเวณนั้นจะมีความหนาแน่นของตัวของแมงเม่าเยอะ มันก็คล้ายกับตัวของอะตอมเช่นเดียวกัน บริเวณตรงด้านในนะครับที่อยู่ใกล้กับนิวเคลียสจะพบว่ามีอะตอมเคลื่อนที่หนาแน่นเป็นลักษณะของกลุ่มหมอกนั่นเองครับ ดังนั้นภาพกลุ่มหมอกหรือโอกาสที่จะพบนะครับอิเล็กตรอนรอบๆอะตอมเป็นไปได้หลายรูปแบบ อะตอมไฮโดรเจนซึ่งอิเล็กตรอนมีระดับพลังงานต่ำสุด กลุ่มหมอกอิเล็กตรอนนะครับมีความหนาแน่นรอบนิวเคลียส จะมีลักษณะเป็นกลุ่มทรงกลม คือโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่จะพบอิเล็กตรอนนะครับ ถ้า n เท่ากับ 1 จะมีค่ามากที่สุดที่รัศมีเท่ากับรัศมี ของโบนะครับ กรณีที่อิเล็กตรอนมีระดับพลังงานสูงขึ้นทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยโมเมนตัมเชิงมุมที่สูงขึ้น กลุ่มหมอกนะครับจะจัดตัวนะครับแตกต่างจากรูปทรงกลม ซึ่งรูปร่างของกลุ่มหมอกจะขึ้นอยู่กับเลขควอนตัม นะครับโมเมนตัมเชิงมุมหรือตัว L นะครับที่ขึ้นอยู่กับแต่ละระดับพลังงานดังภาพครับ นี่คือตัวอย่างของไฮโดรเจนนะครับ probability นะครับ density นั่นก็คือตัวของ ในตัวของความน่าจะเป็นที่จะ ของกลุ่มหมอกนะครับที่จะพบตัวของอิเล็กตรอนนะครับที่โคจรรอบนิวเคลียสเราจะพบว่าเห็นไหมในลักษณะของตัวอิเล็กตรอนนะครับจะมีรูปร่างหรือรูปทรงต่างๆนะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับตัวระดับชั้นพลังงานที่เราจะ ศึกษาค้นพบนะครับ ในส่วนของ ความรู้นะครับทั้งหมดณตอนนี้นะครับก็เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของกลศาสตร์ควอนตัมนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมันจะอยู่ในบทที่เท่าไหร่เอ่ย บทที่ 2 นั่นเองครับที่มีชื่อว่าฟิสิกส์อะตอมสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกลับไปทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวฟิสิกส์อะตอมเพราะเดี๋ยวในอนาคตบทที่ 3 บางครั้งเราก็ต้องเอาเนื้อหาความรู้ในฟิสิกส์อะตอมในบทที่ 2 มาใช้ประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ